สวัสดีครับทุกคน ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ได้ห่างหายไปนานเลยนะครับ คือถ้าใครอยากรู้ว่าผมหายไปไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้ผมจะทำคลิปแยกตอบคำถามอีกที วันนี้เราจะมาทำ challenge กินกันนะครับ คือผมจะมากินไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มาม่าเผ็ดมาเลนะครับ มาดูกันว่าผมจะกินได้กี่วินะครับ ผมจะจับเวลากินนะครับ ดูกันเลย และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ มาม่ามาเลของเรา มาดูกันนะครับว่าผมจะกินได้กี่วิ นี่คือนาฬิกา เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้จับเวลานะครับ มาดูกันเลยครับ มาเผ็ดมากเลยครับทุกคนจะหมดแล้วทุกคนเหลืออีกนิดเดียวโคตรเผ็ดสัตว์หมดแล้วทุกคนผมกินไปได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินะครับ
Wow.
โคตรเผ็ดทุกคนข้าวนี้ก่อนนะคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ คือมันเผ็ดมากจริงๆครับ ถ้าใครอยากลองก็ไปหาลองเอาเองนะครับ ถ้าใครทำนาทีได้ดีกว่าผมก็คอมเมนต์ลงบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ คลิปนี้ก็เพียงนี้นะครับ ไปของ